ปุ๋ยยิบไอ้พร้อมเด้
บ่
ปุ๋ยเกลือ
พุ่น
สวยใหญ่ๆเขาสาศึกษาเบิ่ง
อืมผักพ่อใหญ่โลผักอีหยังล่ะผักอันนี้นะ
นี่รอบแรก เออ
ผักกันกาดห่อ
เออขั้นบ้างกันละ
ฟังพุ่น ฟังพุ่น
อันข้างหน้า
ขนาดขนาดการใหญ่ๆนั่นบ่
เออ
อื
เบี้ยมันเหลืออยู่นั่นละ
ม เออรายการรายการไปชมกันครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชน และก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ มาหาพ่อใหญ่โลอีกแล้วพ่อใหญ่โลสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอ้
สวัสดี
ปลูกไม้แล้ววะนี่
เปิดสุด
สูตรใหม่บ่
สูตรเก่า <laughs> บ่เอา
<laughs> เป็นไงเป็นไงก่อนเที่ยวนี้เที่ยวนี้เอาเริ่มต้นปลูกเลย
ก็ก็
อ่า
คือเก่าอะล่ะ
คือเก่า
อืม
หมายถึงว่าเขาเอาเมล็ดพันธุ์มา
เออ
ผัก ผักนี่คือเป็นผักกันกาดห่อ
เออ
ใส่สูตรการเอามาบ่งใส่ถาดบ่
หดปุ๋ยก็ เออบ่งใส่ถาด
เอ่อเฮ็ดจังไดเนี่ยเอาบ่ให้ฟังแหน่
บ่งใส่ถาดแต่ว่าเบี้ยมันจะแก่ บ่แก่ดอกเศร้าหามื้อ
เศร้าหามื้อ
ก็พอพอดี
แล้วก็เอามา ลงเลย
บ่งร้อยสามมื้อก็หดปุ๋ย
หดบ่งไว้สามมื้อ
อืมให้มันติด
เอาอันบ่งหมายถึงว่าเอาใส่นี่ใส่แปลงนี่
เออ เออมันติดแล้วก็หดปุ๋ยสามมื้อ
ปุ๋ยสูตรเจ้าใส่ปุ๋ยจังได
สิบห้าสิบห้า
ปุ๋ยอ๋อปุ๋ยสูตรเสมอ
ของยุงลุงกับรุ่นมันจังอันนั้น
สูตรสิบห้า บ่อืม
เขาสมยูเรียมาแล้ว
บ่อ๋อถ้าเป็นลุงรุ่นก็จะผสมยูเรีย
กับ กับมันราคาถือกว่ากัน
บ่
อันอื่นพันสามอันนี้พันอันนี้เก้าร้อย
โอ้
มันก็ประหยัดลงอีก
ดึก ก็ดีอยู่ดีคือกัน
มันก็งาม แต่เนื้อปุ๋ยนี่เขียวงามเลย
เอ่อ
เขียวแหล่งาม
ทุกทุกยี่ห้อก็งามเลยที
บ่ว่าสู่ตัวนี้
บ่
ราคามันถือกว่ากัน
เออถือถือแล้ว
เขาก็ประหยัด
ถือแล้วก็งาม
เขาก็ประหยัดต้นทุนลงอีก
อ๋อประหยัดต้นรุ่นสี่ห้าร้อย
ของเขามันพันสาม
เออของยี่ห้ออื่นนะ
พันสามมันก็บ่เลื่อนกัน
เออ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 
แต่ว่าตัวนี้มันสิเละแห้ง
อืม ระยะห่างเจ้าเฮ็ดเป็นยังไงระยะห่างนี่
จำเก่าละสามสิบสี่สิบ
สามสิบสี่สิบ
ช่วงนี้อยากยับเขาจังน้อยอยู่เพราะว่ามันอยาก เอาใส่หัวหน่อย
อืม อืม
ก็บ่น้อยดอกมันก็สิ
อืม
อืม
ระยะห่างนี่ตี
อืม
วันนี้พ่อใหญ่โลปลูกได้ซ้ำนี่ได้จักมือแล้วนี่
บ่ได้นับ
ประมาณประมาณประมาณจักมือซ้ำนี่
ประมาณสิบกว่ามื้อ
งามเนาะตึงขึ้นมาแล้วเนาะ
หัวทั้ง จักปุ๋ยจัก
มีอย่างแน่เอาเจ้าใส่ได้อย่างแน่เจ้าใส่อย่างแน่สูตรเจ้า
ทั้งทั้งดิน สร้างมาจากเฟซพุ่นแล้ว
บ่มันเป็นจังไดมันชื่อยี่ห้อหยังบ่จำบ่ได้
โอ้ยมันสุด
เป็นสูตรมันอยู่
มันก็ เออมันมีสูตรสูตรใหญ่สูตรหน่อย
บ่
หลายก็ยี่ห้อพร้อม
เป็นปุ๋ยเคมีบ่หรือจังได
เป็นปุ๋ยทั้งน้ำ
อ๋อปุ๋ยทางน้ำเป็นเป็นขวดบ่
จังว่ามันสีด เออ
แล้วก็มาฉีดพ่นจังซี่บ่
อืม
อืม
บ่ได้ใส่หลายดอก
อืม
ใส่สอง
เจ้าเจ้าใส่ระยะห่างซ้ำนี่มันมันจะบ่แย่กันบัดยังบ่
จังว่าบ่อยากเอาหัวใหญ่ปานใด
โอ้เจ้าหัวหัวพอดี
เพราะว่าตลาดช่วงมันบ่คือช่วงปีใหม่นะ
เออ เอออ๋อก็เลยใส่ทีจังหน่อย
เออ
เออ
เพราะว่าช่วงปีใหม่มันนั่น เพราะว่ามันบ่แม่นช่วงเทศกาลก็ต้องยับเข้า
อืม ครับครับครับ แล้ววันนี้เฮาอันนั้นเดี๋ยวพ่อใหญ่โล เฮาเฮาสิเก็บผลผลิตประมาณเดือนไหน
ผมนึกว่า ปลายเดือนกุมภา
ปลายเดือนกุมภา
เพราะว่าพันธุ์นี่มันอาจมันหกสิบมื้อ
อ๋อพันนี่หกสิบมื้อ
อืมตัวตัวเทิงนั้น
หก
ตัวเทิงเห็นตัวตัวนั้นสี่สิบห้ามื้อนั้นตัว
อ่า ตัวตัวเทิงนั่น
เออแปลง
สี่สี่สิบห้ามื้อ
เออมัน
อื
คนละพันธุ์
ม
ฉีดฮอร์โมนสิมันมันเป็นน้ำฉีดฮอร์โมนนำ
บ่ นี่สีดใส่นี่บ่
เออเพราะว่าสอง
บัดบัดช่วงมันออกออกหัวเจ้าใส่สูตรใดบัดนี้
อันใด
บัดมันกำลังจะเป็นหัวกอดกันนะ กับผักกาดขาวนี่
ผมสิเอาสูตรสิบห้าไปตลอด
บ่
เออ
ใส่เทคนิคนี่บัดนี้
เออ
สิเล่นจุด
แต่ว่าของของเขาสวนใหญ่เขาใส่สูตรสิบหก
อ๋อเจ้าสิใส่สูตร
สิบหกสิบหก
พ่อใหญ่โลสิใส่สูตรเสมอ
เออของ
เว้นเว้นโดนปานใดกาวา
ก็ว่ามันหมดฤทธิ์นี่เศร้าสิบห้ามื้อก็ใส่อีกรอบสอง
สิบห้ามื้อก็ใส่เทื่อนึง
รอบเพราะว่ามันใส่อีกสองรอบ
อายุมันสองเดือนบ่ประมาณนี้บ่พ่อใหญ่โลอื
เออใส่อีกสองรอบ
ม
ของเขามัน
ผักกาดหอ
สวนใหญ่เขาใส่สูตรสิบสามแล้วมันยังม้วนเนี่ยมัน
สิบสามจังไหนสิบสาม
สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ด
สิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดใส่ช่วงไหนเขาเจ้าใส่นะ
ใส่ช่วงเอาหัวเลย
อ๋อแสดงว่าสูตรสิบสามสิบสามยี่สิบเอ็ดนี่ใส่ช่วงเอาหัวมันสิหัวมันสิแน่นนั่นบ่
ของเขา อืม
คือจังแกนติ๊กๆกันบ่เขาเจ้าสิเล่น
มันก็มันก็
เล่นสูตรนั่น
บ่เลื่อนเก่าดอก
บ่บ่ลื่นบ่ลื่นพ่อใหญ่โลพ่อใหญ่โลใส่สูตรเสมอ
เปลืองพื้นที่ บ่ เออ
เฮ้อ
ก็ประหยัดต้นทุนลงอีก
เอ อ
อันนั้น สิบสามแพงได้พันสี่พุ่น
บ่
อืม
ฟังนั่นเป็นคะน้า
เออจังว่าเอาผักกาด
คะน้ากับปลูกคือกันบ่ลักษณะคล้ายกันบ่
คือกันนั่นล่ะเบี้ยมัน
การเล่นปุ๋ยเล่นหยังคือกัน
ข้างหน้านี่หนักปุ๋ยที่สุด
บ่
อืม
อืมแล้วปุ๋ยที่ว่าภาพปุ๋ย ขี้งัวขี้ควายพ่อใหญ่โลใส่ขี้หยัง
ใช้แต่ขี้ไก่แล้ว
เอาเลยขี้ไก่เลยบ่
อืม
ซื้อปุ๋ยขี้ไก่มาใส่ ก็คือเอาเอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่
อืม
บ่ได้เล่นขี้งัวบ่พ่อใหญ่โล
มันซ้ำเอาหญ้ามาใส่
ฮะ
สร้างมันหญ้าหลาย
บ่โอ้ยาหลายก็เล่นขี้งัว
เออ
โอ้เพิ่นใส่อันนี้เนาะ
เวลามันขี้ขี้งัว ซ้ำเอาหญ้ามาใส่เพราะว่าควายมันกินขี้ดินเด้
อืม เออ
กินหญ้าเด้
เออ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 
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น
อืม
ขี้หมู
ขี้หมู
เป็นขี้ไก่
เป็นที่ไข่แน่
ปีปีก่อนนี่ใส่อันฝุ่นขี้งัวฟาร์มเขา
ครับครับครับ
ก็คักอยู่มันน่ะบ่ทันตัวนี้
พะเยโลใส่ปลูกเบิดปีว่าเจ้า ปลูกผักนี่
หมดปีเพราะว่า
ช่วงช่วงหน้าหน้าหนาวนี่พะเยโลเรียนผักกาด ผักกวางตุ้งพวกนี้เนาะ
อืม จังว่าสิลองจักเที่ย
ป้าจังได
จักสูตรยวมประกาศฮอใส่สงกรานต์
เออ ลองมาเด้อข่อยสิมาเบิ่งเทคนิคการปลูกเจ้า
สิลองอยู่ ก็มีอยู่ เขาเขาสิมัดเอา
มันสิฮ้อนมันสิบ่มันสิบ่กอดหัวบ่
เขาสิมัดเอา
อ๋อ
ศาศึกษาเขาสิมัดเอาสิลองเบิ่งอยู่
เออเออเออ
สิเอามาไปกล้ามื้อนี้ล่ะ
เออ เออนี่ลองเบิ่งว่าช่วงเมษามันฮ้อนนี่
เออ
มันสิฮ้อให้เฮาบ่
มัดต้องมัด
เออมัดเอาไล่มัดก็ต้องขยันคักอีหลีเด้อเนาะ
เออ แต่บ่
ลองเบิ่งว่าช่วงเมษานี่
นี่มื้อนี้สิไปซื้อเบี้ยซื้อในมากาแล้ว
เออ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 จึงกล้าไว้
เออพอดีฟังผักบุ้งสิออก
อ่า เจ้าซื้อกระป๋องเท่าใดอันผักกาดอันนี้เป็นจังโด
ร้อยสามสิบ
รถ ป๋องละสามสิบบาท
ร้อยสามสิบ ของลูกๆกันล่ะ
อืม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 
เหมือนว่าหัวมันงามดี
อื
อันนี้อีกพันหนึ่งเนี่ยตัวนั้น
มใหญ่ บ่
ตัวนั้นตัว
สี่ห้าหกแปลงนี่เจ้าซื้อประมาณหลายปานใด
ตัวนั้น กับหมดปองหนึ่งเพราะว่าข่อยใส่หลุมละสอง
ปองปองเท่าไรเกาะปองเท่าไรเกาะ
ร้อยสามสิบเพราะว่าข่อยใส่หลุมละสอง
เออเออเออ
เพื่อมันเพื่อมันบ่ออก
อืม
ก็ใส่หลุมคันใส่หลุมเดียวมัน
อ๋อ
ทั้งเทียมันก็บ่ออก
อืม เอามาใส่ช่วงเมษามึงลองมึงสิ
สิลองศึกษาเบิ่ง
อืมอืมแล้วแล้วเมษาพ่อเยโรได้ปลูกผักกัน
สิมัดเอา
กะหล่ำปีโอ้พวกกันนั่นบ่ผักทั่วผักหญ้าผักนั่นพวกนี้ไหม
อันใด เศร้าแล้วแต่กี้ก็เสี้ยนมันล่ะ
เป็นยังไง
มัน ต้นทุนหลาย
บ่เฮ็ดเฮ็ดข้างเฮ็ดหยัง
แต่กี้ข้อยก็ปลูกแต่บักถั่วบักแตงอะเนาะหมู่นี่
แม่นบ่
เออ
บัดนี้เฮาเฮาปัจจุผู้เดียวเฮาก็เลยปลูกแบบนี้สิง่ายกว่า
มันใส่ต้นทุนหลายก็มันได้เก็บบ่ดน
เออ
ราคาบักแตงแฮง
มันบ่คักกันวะ
แต่ข้อยก็ปลูกแต่บักถั่วบักแตงได้ติ
เอออยู่ในแปลงนี่ติ
เออจังข่อยจังมาเปลี่ยนเปลี่ยนผัก
เปลี่ยนเป็นผักเน้นผักที่หยังที่พ่อใหญ่โลที่คิดว่ามันดีที่สุดก็คือ
ตามฤดูกาลมันนี่ล่ะ
ก็คือผักผักกาดฮอ
เออ
จังซี่คะน้าผักกาดกวางตุ้งจังซี่บ่ผักบุ้งจังซี่บ่
เออ เออ แต่ว่าจักหน่อยผักกาดกวางตุ้งแพงเด้
เออแม่น
จักหน่อยนี่
สิเล่นอยู่แม่นบ่
โอ้ยใส่สงกรานต์
ว้ายข่อย
จังว่าสิโล
บ่ใส่ช่วงสงกรานต์ก็ก็ได้อยู่แม่นบ่
อืม มันแพงจักหน่อยนี่มันเฮ็ดยาก
มันสิเฮ็ดยากมันก็เลยราคามันก็เลยขึ้น
เพราะว่า เอามัดบ่อยู่กันแล้ว
เออเฮาก็ต้องฉีดแม่นบ่ คันคันพ่อใหญ่โลปลูกนี่ปลูกงามเด้นี่เบิ่งรอดนี่เพิ่นใส่ปุ๋ยขี้ไก่
บ่งามใด
ใส่ปุ๋ยขี้ไก่
หนึ่งเฮ็ดน้ำสวนอย่าไปแพง
ฮะ
อย่าไปแพงฝุ่นแพงปุ๋ย
เออใส่หลายๆ
เออ
เออ
มันก็คือคนเพราะว่าดินดินเฮา
ครับ
มันเปรียบ
อืม
คือคนติดยาเสพติดนี่ล่ะ
<laughs> เออ
กัน
ต้องปุ๋ยใส่
กัน กันใส่แต่ปุ๋ยนี่ก็บ่งาม
เออ เออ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 ต้องใส่ปุ๋ยลงไปปุ๋ยปุ๋ยขี้หมูขี้หยังก็แล้วแต่
เออ ศึกษามาแล้ว
อย่าหวงมันเถอะใส่ลงไปโลด
บ่งามปานใดก็ใส่แต่ปุ๋ยใส่แต่ฝุ่น
อืม เออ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 
เพราะว่าดินเขา
เออ ให้น้ำเพียงไหนพ่อใหญ่โลให้น้ำ
ช่วงช่วง ก็สองสามมื้อเลยคันหดมันซุ่ม
มาหดเจ้าใส่สายยางหดเลยบ่
เออเขาสิซื้ออันนั้น
อ๋อ ระยะเวลาการหดมันยาวยังไงบ่
ชั่วโมงกว่าๆบ่สิใส่อันโอ๊ยเอาเอาเงินตัวนั้น
ชั่วโมงนั่งยืนอยู่นี่
มาเป็นซื้อปุ๋ยซะ
เออเออก็เลยใส่แบบว่าย่างเลาะหดเอา
ก็บ่โดนดอกตากออกกำลังกายนำ
เออเออเออต่างออกกำลังกายไป เออฝากกัน
อันลงทุนก็ สองพัน ก็ได้ปุ๋ยสองสอบ
เขาจะโลกันเขาปลูกประมาณนี้ ประมาณเครื่องไรเนาะประมาณนี้เนาะมานี่มันว่า
อยู่นี่อยู่นี่พื้นที่มันไร่หนึ่ง
ไรหนึ่ง
ไร่หนึ่ง
ไร่ได้ที่ได้ประมาณหลายปานใดกาวากะแบบ
รอบแรกบาง รอบแรกเกือบสี่หมื่นอยู่ได้หรอ
บ่
รอบแรกนี่รอบสอง
ตอนที่เจ้าปลูกลงกินนี่มันบ่
เออ
ปีบางหนึ่ง
มันมันเป็นปลาทายที่
เออผักกาดฮอดบ่เออ
เออ ก็ยังได้สามหมื่นปลายอยู่
เออ บ่
อาจจะสี่หมื่น
กะกะรอบนี้คันรอบนี้นี่คิดว่าคันว่างถูกหมากนี่เป็นจังได
โว้ย
เออ ถูกหมากเพิ่นนี่
เงินห้าหมื่นเบากัน
บ่ได้สบายเพราะว่าพอพะยะโล
ประกาศสิบ่ บ่เอาหัวละหลายหัวละห้าบาท
หวยคือเจ้าหน่อยแต่หัวละห้าบาทนึง
เอาคิดขั้นต่ำเนาะ
มันแพง
เพราะว่า
จักหน่อยมันสิแพงได้
ประกาศอยู่นี่ สามพัน
อืมสามพันสามพันต้น
เออสามพันไปคูณเอาห้าบาท
คูณเอาห้าบาทคิดต่ำๆ
บ่เอาหลายเอาคิดเอาหัวละ
หมื่นห้าเท่านั้นถ้าสิบบาทก็ว่ามันต้องสิบบาทไหมสามหมื่นเลย
เออ
ได้การเยอะว่าเพราะว่าคันมันคันมันหนาวเงี้ยวๆไปถึงช่วง มีหน้านี่สิไข่เนาะพ่อใหญ่โลดเนาะ
ลองลองปีลองปีหนาวหอดอยู่เด้
เออผมว่าฮอดอยู่เด้ปีนี้ฮอดอยู่เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลง
แม่นอยู่ แต่เดี๋ยวว่าฝนสิมาเร็วปีนี้
คันฝนมามีปัญหาบ่พ่อใหญ่โล
มี ฝนมากก็ใส่แต่ผักบุ้งอย่างเดียว
มันสิ บ่
อันอื่นเล่นบ่ได้
คันฝนเล็งมานี่น้ำท่วมมันบ่
เออ ผักกาดก็เรียบร้อยผักบุ้งนี่มันตกมา
แต่เออเออ
กูบ่ย้าน
บ่โอ
อืม้
เป็นไป
ช่วง ช่วงมิถุนาพอก็ไปบ้านทลาดแล้ว
ครับ บ่มันสิสูงบ่แปลงพุ่น
มันมีหน้าอยู่พุ่นอีกใจของเก่าล่ะเจ้าจังไป
อ๋อเฮาก็ไปใส่ช่วงอยู่พุ่น
เพราะว่าช่วงเพิ่นเล่นแต่ผักบุ้งสิเอาหัวละผ้าว่าอีตู
อืม อืม
ว่าอีตู ช่วงหน้าฝนแพงเด้
บ่อีตูแม่นเจ้าเจ้าเวลาปลูกผักอีตูจะปลูกลักษณะใดหว่านบ่
เออ บ้านน่ะก็จังไปบุงเอา
หว่าน หว่านแล้วเราก็ไปบ่งแยกระยะห่างก็ประมาณนี้
ทีกว่านี้
โหระพาบ่ได้ปลูกบ่พ่อใหญ่เนาะ
ก็สิปลูกอยู่
โหระพาอีตู ต้องต้องได้ราคาเด้พวกนี้นะพวกนี้ผมว่า
ซุป ซุปปีปลาหลาย
แม่นบ่ อ่า
โอ้ยลงเทละเทละสิบ
ผักบุ้งช่วงราคาสูงสุดพ่อใหญ่โลเคยได้ราคาหลายปานใด
โคโล เจ็ดสิบพุ่นแล้ว
ปาดเด้อเจ็ดสิบเลย
อืมหน้าฝน
หน้าฝนนี่ต้องต้องเร่งเอา
เออมันไปได้ช่วงหน้าฝนผักบุ้ง
เออเออผักบุ้งนี่ติ
เพราะว่าหนึ่งคนบ่มีที
อืม คนบ่มีที
เออเพราะว่าอยู่นั่น ปล่อยเลย
เออ
มันเป็นหน้าโน่น
ครับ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  ฟังทั้งพุ่นฟังทั้งพุ่นไปยังเบิ่งทั้งพุ่นไปยังโล
ปล่อยสละ
โอ้ พักขนาดทั้งนั้นติลงขนาดใหม่มันบ่
เออขนาดแปะแปะอันนั้นละ
อืม
เบี้ยเหลือมาได้ผลละ
อืมอืมอืม เขาทาอยู่ดีเนาะ
อืม
ฟังพุ่นกับปูผักกาด
อันนี้ก็ลำดอกนั่น
ฮะ
ก็ลำดอก
กะหล่ำดอก
เปียกมันพูดอยู่สุดท้าย
แปลงสุดท้ายกะหล่ำดอกที่มันเป็นหัวน่ะบ่แต่คนสิมาเบิ่งอยู่งามเด้มักมักกิน
เออ ปุ่นกระลำปีก็ย้อนเรื่องปุ่น
ฮะ
กระลำปีก็ปลูกเลยล่ะ
กะหล่ำปีกระปุกแหม
อันนี้
ข่าวทาเว้ย อันนั้นผักอยู่ในแปลงปลูกไม้นี่อีหยังซะนี่
ฮะ
นี่นี่นี่วาดนี่นี่
ประกาศดอกนึงวะ
อ๋อผักกาดดอก
อันนี้ปุ๋ยมันก็ได้
ปุ๋ยน่ะติอ
พวงลุงอรุ่นมันสิผสมยูเรียมาแล้ว
ืม เขาผสมให้ละ
อือฮึ ก็สิผสมยูเรียมาแล้วมันก็เขียวเขียวก็ตัวเอื้อนตัวนี้
อืม เออ ครับ
ยังมาแรงนี่แหละปะเปิดเลยเห็นบ่เป็นยังแหล่ยัง
บ่ เพิ่นสิเขียวงามเลยแม่นบ่อ
มันแหล่แหล่แหล่ก็ตัวอื่น
ืม สู่เสมอมันเถอะ
อืม
ใส่ยี่ห้อได้ก็ดีคือกันแต่ว่าก็ยี่ห้อนี้ถูกกว่าหมู่
บ่ เออ แล้วก็ไปจะทุนทุนลงนะ
อืมเข้าท่าเข้าท่า เอาพงหอมแบง
เออสร้างมา
อันขาวๆนี่เพิ่นโยโรใส่ปูนขาวบ่
เออ
อ๋อเพราะว่าเราต้องดูแลนี่แล้วบ่พวดบ่บัดนี้
เออ
ใส่รถไถกู้ชีพบ่ได้นะ
เออ
เออรถไถกู้ชีพมันไถดุดอยู่นั่นน่ะติ
ไถสองสาม
บัดเฮายกแปลงใส่บักจอบบ่ พ่อใหญ่โลใส่แบบใด
ใส่บักยกเปลี่ยนก็ใส่บักจกจก
จกเฮานี่คอยไล่ไปติโอ้ดูได้บ่ดูบ่ได้เด้นี่
เออ อันนี้ก็เราหยามันอยู่
เออ กะละอันนี้ข้างหน้ายกมีวิธีการอืมเรื่องผักบุ้ง
นี่ผักบุ้ง ปุ่นก็ลงผักกระดาษตัวใหม่
นะ
ปุ่นสุดท้าย
เออเออ
ลงใส่ก็มันขึ้นทราย
อันนี้คือใส่ปูนขาว
เออสีลงผักบัว
เวลาใส่ปูนขาวแล้วเขาก็ยกแป้งมาบัดนี้
เออไถพวน
ไถพวนแล้วแล้วก็ยกแป้งต้องเฮ็ดแป้ง
แต่ว่าเบิ่งรถ เดือนหน้านี่
เออ
เต็มตึงเลย
เต็มตึบเลยทีเฮ้ยนี่แหละวิธีการเฮ็ดเพิ่นครับ
อันนั้นก็สิเอาเบี้ยตัวนั้นมาใส่ตัวนี้บัดนี้
อืม
เอาผักกาดดอกมาใส่ตัวนี้
ครับครับครับเอาผักกาดดอกบ่
เบี้ยมันที มันทีแห้ง
อ่ามันทีพุ่นเนาะ อันนี้แปลงที่นี่ครับเบิ่งกันขนาด
อืม
กำลังปลูกอันนี้ก็ปลูกพร้อมกันกับผักกาดอันนี้มั้งนี่แมันบ่
เปียก้อนอยู่
อืม
เปียก้อนอยู่
ว่า
เปีย
ผักอันขนาดนี้
เออ
ขนาดมัดละ มัดละเศร้า
เออร่วมแล้วมือ
ห้าสิบมัดก็ได้มื้อละสองพัน
บ่ร่วมอย่างอื่นวะ
อ๋อได้อยู่เออร่วมไปเบิดห้าสิบมัดนี่มัดละเศร้าก็สองพันแล้ว
เออ เออ มันมีผักหอมเนี่ยผักหอมบัวก็ลงกันล่ะ
เออ เออลงไปเบิด
ลงเปียกบัวลาย
แต่ว่าเขาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆหมุนเวียนกันไปเนาะพ่อใหญ่โลเนาะ
เอาหลายอย่างเอา เอาอย่างเดียวว่าได้ดอก
อืม เออต้องปลูกหลายอย่าง
อืมเจียมกันไป
เอ อ
คิดว่าเอาอย่างละร้อยเนี่ยก็พอแล้ว
เออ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 เอาพ่อใหญ่โลสุดท้าย
อืม
ฝากถึงเกษตรกรผู้เขาเจ้าอยากเฮ็ดเกษตรคือพ่อใหญ่โลตามความความคิดเจ้าไอเดียเจ้าเจ้าเองในลองบอกให้ฟังนะไอเดียเจ้านี่
เออ หนึ่งอย่าขาน
หนึ่งอย่าคร้าน
เออ
เออ สองก็เจ๊งได
เท่านั้นตัว
เออหนึ่งอย่าคร้าน <laughs> อย่างเดียวที่
เออ
<laughs> มีมีมีอันเดียวคืออย่าคร้านเลยเนาะ
เออ
กับเรียนรู้เรื่องการเฮ็ดปลูกว่าปลูกจังไดมันสิงาม
อืม
เพราะไงโลดนี่บ่จบจักเทื่อ
บ่
เออเรียนรู้เรื่องการเฮ็ดปลูกผักดิ
แต่ว่าเบิ่งเดือนหน้านี่ถ้าเบิ่งเด้อ
อ่าเออ
จะเขียว
เออเขียวปื้อเลยเพราะไงโลแล้วว่าเราเราขอฝากเกษตรกรผู้ใดอยากปลูกคืออย่าขี้คร้าน
อืม อยากเออ
<laughs> เออเออเอาเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่โลเดี๋ยวจะมาหาอีกเดือนหน้า
อืมอืม
เอาขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่โล
อืม
สุดยอดแปลงนี่ครับมันมีรายได้เดือนมือหนึงนี่ขันมันงามปึ้งขึ้นมาในสองพันครับ
ถ้าเบิ่งได้เดือนหน้านี่จะมาเบิ่งนี่
เอ อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอด
สิเขียวเปิด
เออ
ถ้าเดือนแปดแล้ว
ครับ เดี๋ยวผมจะมาหาเบิงมาเบิงเดือนหน้ามันสิมันสิเขียวงามเนาะนี่เนาะ
เขียวงามกว่านี้
เดือนนี้เดือนนี้ซ้ำนี่
รอๆสิตัด รอๆว่าก็สิได้ลงปุ๋ยอีกรอบ
เดือนนี้ซ้ำนี่เดือนหน้าฮะ เออเออ
สองรอบ
เออ ที่เล่นตัดสูตรเสมอละที่
สูตรนี่ล่ะ
เออสุดยอดสุดยอดนะเป็นกำลังใจให้
บ่เอาอันนี้ดอก
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับวันนี้มาชมการปลูกผัก
อืม นักเที่ยวก็ใส่แต่ยูเรียล้วนๆตัว
อืม เยี่ยมอืมใส่ไปเลยยูเรียล้วนๆสุดยอดสุดยอดนะ
จักลารอบหน้าจะได้เอายูเรียยูเรียเพียวๆอยู่
เป็นกำลังใจให้ครับ